ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้พบกันแต่เช้านะคะ เป็นบรรยากาศสวนข้างบ้านนะคะ ที่นี่จังหวัดยโสธรนะคะ เป็นบ้านสวนของอิ๋วชวนปลูกนะคะ อยู่ในบรรยากาศสวนข้างบ้าน ข้างบ้านจริงๆ เพราะอิ๋วทำพื้นที่ข้างบ้านเป็นสวนนะคะ เป็นแปลงสำเร็จรูปแบบนี้แล้วก็เป็นพืชขึ้นค้างนะคะทำเพื่อกินเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็ขายนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามผลงานของอิ๋วก็น่าจะ เคยเห็นผ่านๆไปมั่งแล้วนะคะสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะสำหรับเพื่อนๆ FC ที่ดูแล้วก็เอาความรู้กับอิ๋ว ที่ แบ่งปันกันเนี่ยค่ะเอาไปปฏิบัติตามก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆอิ๋วทำเกษตรตรงนี้มา รวมปีนี้ก็เข้าปีที่10แล้วนะ9ปีผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นปีที่10นะคะล้มลุกคลุกคลาน มา สารพัด อยู่เหมือนกัน <laughs> กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้นะคะ แต่พอดีว่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่นับหนึ่งเพราะว่าประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานเราผ่านไปแล้วนะคะอิ๋วมาเริ่มต้นที่นี่เป็นนับ5 6 7 8ไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเบื้องต้น ถ้าเพื่อนๆอยากดู ช่วงที่แบบว่า อะไรที่มันเบื้องต้นจริงๆเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของอิ๋วได้นะคะแต่ สำหรับในช่วงนี้ที่สวนนี้นะคะก็จะไปไวนิดนึงนะคะจะไปมุ่งสำหรับพวก ให้ความรู้กับเพื่อนๆพวกมือใหม่นะคะที่ต้องการปลูกเพื่อสร้างรายได้เป็นหลักนะคะสำหรับพวกปลูกเพื่อกินเอง สวนของอิ๋วที่มหาสารคามอิ๋วนำเสนอกับเพื่อนๆ ไปอยู่บ่อยๆนะคะถ้าว่างๆก็เข้าไปย้อนดูในประวัติเก่าๆของอิ๋วในช่องของอิ๋วได้เลยนะคะ ค้างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แรกเริ่มตอนที่มาถมที่นะคะ ก็ มันเป็นหน้าฝน มันเป็นหน้าแล้งไม่ใช่ หน้าแล้งที่จะเข้าหน้าฝนนะคะมันไม่สามารถปลูกลงพื้นดินได้เลยนะคะ จะต้องเพาะมาก่อนนะคะอิ๋วใช้เพาะมาจาก มหาสารคามเราตั้งใจว่าเราจะย้ายแล้วนะคะเราก็เลยวางแผนนะคะอิ๋วเพาะใส่ถุงดำแบบนี้นะคะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแตงเป็นฟักทองเป็นบวบงูเป็นน้ำเต้าเป็นบวบเป็น ทุกอย่างที่ไม่ใช่ผักอะค่ะ อย่างพวกที่อายุยืนก็ อย่างกุยช่ายหรือผักชีใบเลื่อยพวกนี้ค่ะ เพาะใส่ถุงใส่ถาด จิ้ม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 จากที่นู่นมา ย้ายจากมหาสารคามที่ทำเยอะๆ มาอยู่นี่ทั้งหมดนะคะก็คือนับ 5อย่างที่ว่านะคะแล้วก็ ที่ทำบ้านก็ทำไปนะคะแล้วก็เอาอิฐสั่งอิฐส่วนหนึ่งมาตั้ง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 แล้วก็ผสมดินปลูก ลุยไปเลยเพราะงั้นเถอะเพื่อนๆมันก็เลยเป็นที่มาว่า ใครผ่านไปผ่านมาก็ว่าไปปลูกเอาตอนไหนทำไมงามไวจังนะคะเพราะว่าบ้านใช้เวลา ร่วม3 เดือน ถึงคิดว่าน่าจะเสร็จนะคะยังจัดยังในส่วนของรายละเอียดยังไม่เสร็จดีนักนะคะแต่ว่าสวนนี่คือพร้อมขายแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะเพื่อนๆผลผลิตเริ่มออกแล้วผักแปลงก็เริ่มเก็บไปหลายรุ่นแล้วนะคะเก็บ รื้อออกแล้วก็ตากดินแล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ สลับไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วนะคะก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็งงอยู่ว่าไปทำตอนไหนนะคะอันนี้ก็คือการเพาะมานะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงที่ฝนตกชุกเนี่ย เอาลงดินไม่ได้เลยนะคะถ้าลงดินความชื้นสูงผลผลิตมันจะไม่ได้บางทีมันก็ไม่งอกมันจะเน่าไปเลยนะคะเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่ช่วงนี้ฝนยังคงตกอยู่นะคะถ้าไปเจอจังหวะที่แบบว่าร้อนก็จริงวันนี้เราลงเพาะเมล็ดไปแล้วแต่ว่า มาเจอจังหวะ พายุเข้าพอดีหลายวันต่อกันอะไรเงี้ยค่ะความชื้นในดินสูง มันจะ ทำให้เม็ดของเราเน่านะคะแล้วก็มันก็จะไม่งอกนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ให้เพาะลงถุงดำก่อนนะคะพอเขางามเขา แข็งแรงเต็มที่แล้วเราค่อยมาขุดหลุมปลูกนะคะอย่างนั้นก็จะรอดเพื่อนๆก็จะได้ผลผลิตนะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำนิดนึงนะคะ จะลำบากนิดนึงว่างั้นเถอะแต่ว่ามันก็จะได้ผลผลิตนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้พาชมเพราะว่าเช้านี้อิ๋ว มีนัดว่าจะต้องเก็บผลผลิตไปให้คุณยายไปขายตลาดนัดนะคะ นี่พาเพื่อนๆเดินชมนะคะอันนี้เพื่อนๆถั่วฝักยาวเนี่ยยุ เพาะมานะคะแล้วขนใส่รถมานี่ มัน เราว่าเราแพ็คดีแล้วนะลมสะบัดใบนี่เสียหมดเลยเหลือแต่กิ่ง แก่ก้านกับเถาเล็กๆนะคะเอามาฝังไว้นึกว่าเขาจะไม่ฟื้นทำไปทำมาก็ฟื้นนะคะเริ่มให้ผลผลิตแล้วล่ะนะคะแต่ว่าก็เจอโรคเจอภัยอยู่นะคะใบหงิกใบงออันนี้เป็นไวรัสนะคะแต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเรา เราใช้เด็ดไปทิ้งเอานี่เด็ดไปรอบหนึ่งแล้วมันขึ้นมาใหม่มันก็ยังหงิกๆอยู่นะคะ แต่ดูแล้วมันไม่มีผลกับการออกลูกออกฝักเท่าไหร่ค่ะอิ๋วก็ปล่อยไป เพราะว่าเราจะไม่ใช้ยาเคมีเนาะ จะไม่ฉีดยานะคะ และนี่เป็นกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนี่พอดีว่าตัวเองต้องกินนะคะ ก็เลยเน้นปลูกค่ะ เพราะว่าเป็นกระเพาะนะคะ ตัวนี้กินเขาบอกว่ามันดีต่อ โรคกระเพาะของอิ๋วนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนเนาะ อันนี้เก็บกินไปหลายรุ่นแล้วนะคะโตไวมากนะคะ อันนี้พอปลูกไปจริงๆเข้า ปรากฏว่าเพื่อนๆที่รักสุขภาพที่ตลาดอะค่ะ เขาก็หาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพวกผักถุงผักที่แบบซื้อมาในปริมาณเยอะของที่ตลาดอะค่ะ เขาก็มีนะ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะมาซื้อกับเรา เพราะเขารู้ที่มาที่ไป เพราะรู้ว่าเราไม่ฉีดยา เราไม่ใช้ สารฆ่าแมลงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้เปรียบเขา แล้วก็ตัดไปสดๆอย่างเงี้ยค่ะ การตัดสินใจซื้อของลูกค้านะคะ แล้วก็การทำตลาด การโปรโมทอะไรของเราด้วยค่ะ ในหมู่บ้านเนาะ เราก็จะได้เปรียบเขานิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่คิดจะทำการเกษตรแบบของอิ๋วทำ ผสมผสานเล็กๆน้อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย การทำตลาดออนไลน์ทำให้เขารู้จักตัวตนของเรา โพสต์ลงเฟซลงไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้คนเขารู้จักเรามากขึ้นเงี้ยค่ะ บางทีเพื่อนๆ บางทีอาจจะไม่ต้องเหนื่อย ออกไปขายตลาดด้วยซ้ำนะคะ เขามารับเราถึงที่นะคะ อย่างของอิ๋วนี่ก็เริ่มมีแล้วนะคะ เพราะว่า บางทีมาก็ผิดหวังไป เพราะว่ามันออกยังไม่เยอะนะคะ มันออกยังไม่เยอะ บางทีตัวเองกินก็ยังไม่พอนะคะ ก็แบ่งๆกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ นี่ อันนี้เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเรื่องของการปลูกหน้าฝนเพื่อนๆก็ มันไม่ได้ 100% ก็ต้องทำใจ แต่ว่ารับรองว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ย มันขายดีแล้วมันก็คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ เนี่ยแต่เช้าเนี่ยแมงผู้ แมงนั่นแมงนี่บินเต็มสวนเลยอะค่ะ เขาทำงานของเขานะคะ ตามระบบนิเวศ อันนี้คือเราทำให้มันปลอดสารให้ได้มากที่สุดนะคะ เนี่ยแต่แมลงตัวร้ายๆที่เขาทำงานตอนกลางคืนนะคะ ก็ใช้แผ่นดักกาว แผ่นกาวดักแมลงเนี่ยค่ะ ให้เขาช่วยทำงานนะคะ บางทีเรากลางคืน ไล่ไม่ไหวเนี่ยส่วนมากจะเป็นแมลงกลางคืนนะที่มันจะมาเลียมา ไข่ที่ใบ พืชของเราอะค่ะ เนี่ยดักได้ช่วยได้นะคะ เพื่อนๆเสิร์ชหาเอานะคะ หาซื้อได้ที่ไหนยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ สวนของอิ๋วก็จะมีประมาณนี้นะคะทำได้ยังไม่เยอะ พวกนี้เพิ่งขยายออกมาค่ะ ยังไม่เต็ม ขยายบวบงูออกมา เพราะว่ามันไม่พอกับความต้องการที่แรกปลูกทางโน้น มันทึบแล้วนะคะ ก็เริ่มให้คุณตาขุดเสาขยายเพิ่มออกมานะคะ ลงเป็นบวบงูทั้งหมด เพราะว่าที่อีสานนี่บวบงูจะขายดีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเตรียมออกขายนะคะ ส่วนเรื่อง มะเขือเทศ เพื่อนๆน่าจะล้มเหลวนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่ปกติอิ๋วปลูกจะได้เยอะมากนะคะ แต่ทีนี้ฝนตกชุกเพื่อนๆดูสภาพล่องแร่งนะคะ แล้วก็บางต้นก็ล้มตายไปนะคะ อันนี้ก็เพาะต้นมาจากสารคามแล้วก็เอามาลงแปลงนะคะ เยอะเลยแต่หลอมแหลมทยอยตายนะคะ ได้อยู่เท่านี้แหละ ก็คงจะพอได้กินตัวเองไปนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือรอดตายนะคะ เราเน้นปลูกเยอะเข้าไว้นะคะ แต่ว่าพวกผักพวกนี้เนี่ย ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็แย่งเพี้ยกินนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเพี้ยนะคะ เพี้ยเล่นงานเขานะคะเนี่ย ต้นไหนกินทันก็ทัน ต้นไหนที่เขายัง กินไม่หมด เราก็มาแย่งเขาแล้วก็เอาไปล้างออกเอานะคะ แต่ถ้าเป็นพวกคะน้ากับผักบุ้งนี่ยังได้อยู่นะคะ อันนี้คืออิวเพาะใส่ถาดดำจากมหาสารคามมาแล้วก็มาลง เขายังไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้นรอดก็รอด นะคะ ไอ้พวกที่กล้าใหม่ก็ยังกล้าอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นหอมนี่เก็บขายได้ทุกนัดแล้วนะคะ ส่วน อะไรล่ะ แมงลักนะคะ แมงลักนี่ไม่ทันขายค่ะเพื่อนๆ ปลูกเยอะแค่ไหนก็ไม่ทัน ความต้องการเยอะมากนะคะ ฝากเพื่อนๆมือใหม่ไปพิจารณานะคะ แต่ว่าต้องปลูกแยกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ สวนแมงลักก็อยู่ที่หนึ่ง สวนโหระพาก็อยู่ที่หนึ่ง สวนกะเพราก็อยู่ที่หนึ่ง เพื่อนๆอย่าเอามาแนบชิดติดกันนะคะ เพราะว่าโอกาสของ ดอกของเขาละอองเกสรของเขาจะผสมกันทำให้ มันผิดเพี้ยนนะคะ มีโอกาสได้สูงนะคะ ละอองของเขามันผสมเนาะแล้วทีนี้มันก็จะทำให้แบบว่าเวลามันจะเป็นปัญหาสังเกตเวลาไปนั่งขายบางทีเขาจะขอบี้บี้แล้วก็มาดมว่ามันหอมไหมบางคน ใบแมงลักมันจะออกกลิ่นโหระพานิดนึงหรือโหระพาออกกลิ่นกะเพรานิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะเขาสามารถ featuring กันได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นแยกได้ให้แยกนะคะทำพื้นที่ต่างหากนะคะแล้วก็ดูเรื่องของระบบน้ำด้วยนะคะทางหนีทีไล่ยกล่องขึ้นได้ก็ยกล่องนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดน้ำท่วมขัง มันงามๆอย่างนี้มันจะเสียดายนะคะ มันจะตายถ้าค่อยทยอยตายไปนะคะ อันนี้ต้นหอมของอิ๋วส่วนแปลงไหนที่เริ่มปลูกใหม่อิ๋วก็จะเอาผักมาโรยให้เขาขึ้นไปด้วยนะคะ เพาะกล้าผักในนี้เลย อันนี้เบี้ยที่ขึ้นเนี่ยเป็นสลัดนะคะอิ๋วจะปลูกลงในแปลงหอมนี่แหละ อาศัยอยู่ด้วยกัน เพราะว่าลำพังถ้าไปปลูกสลัด ในตอนที่ร้อนแล้วก็ ทั้งร้อนทั้งฝนนะคะ ถ้าทำแปลงเดี่ยวๆเนี่ยจะเป็นปัญหานะคะ เราต้องเอามาผสมอยู่กับชนิดอื่นๆ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ ทำใจอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าฝนนะคะ ที่เพื่อนๆต้องรับรู้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่คิดอยากจะปลูกทำอาชีพ มาทางสายนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำที่ชวนพูดชวนคุยกันในเช้านี้นะคะ วันนี้งานเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวอีกจะต้องวางแล้วก็เอาของเอาไปส่งให้คุณยายเตรียมกำไปขายตลาดตอนบ่ายนี้นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้อิ๋วชวนปลูกสวัสดีค่ะ